คำถามสำหรับทบทวนการเสริมสร้างผู้แรกเชื่อตอนที่ 11 คำถามแรก 4 คำที่บรรยายถึง 4 ขั้นตอนในหนทางที่พระเจ้าทรงกำหนดคืออะไร นี่เป็นคำถามที่ไม่ยากนะครับ 4 คำนั้นพี่น้องจะตอบว่าเกิดเลี้ยงสอนสร้าง หรือจะตอบว่ากิตติคุณบ้านหมู่เขตก็ใช้ได้ คำแรกคือคำว่าเกิดนั้นสอดคล้องกับการประกาศกิตติคุณ เกิดก็คือการช่วยให้ผู้อื่นได้บังเกิดใหม่โดยการประกาศกิตติคุณแก่เขา คำที่สองคือคำว่าเลี้ยงซึ่งสอดคล้องกับคำว่าบ้าน หลังจากที่ผู้เชื่อคนหนึ่งได้บังเกิดใหม่จากพระเจ้าแล้วเราก็ต้องไปเลี้ยงให้เขาเติบโตขึ้นซึ่งถ้าจะเลี้ยงให้เขาเติบโตขึ้นเราก็ต้องไปประชุมถึงบ้านของเขาเป็นประจำทางที่ดีคือไม่ต่ำกว่าสัปดาห์ละ1ครั้ง คำที่3คือคำว่าสอนซึ่งสอดคล้องกับคำว่าหมู่ สอนในที่นี้หมายถึงสอนหลักความจริงที่อยู่ในพระคำของพระเจ้าซึ่งเรื่องนี้จะต้องกระทำกันในการประชุมหมู่ในการประชุมหมู่นั้นส่วนสำคัญก็คือการสอนพระคำของพระเจ้า แต่ไม่ใช่สอนแบบในโรงเรียนเป็นการช่วยกันถามช่วยกันตอบและในการประชุมหมู่ที่ดีควรจะมีองค์ประกอบทั้ง5ประการต่อไปนี้คือต้องมีทั้งการสามัคคีธรรมมีการอธิษฐานมีการถามไถ่เอาใจใส่ดูแลซึ่งกันและกันมีการสอนหลักความจริงและมีการนำพาในด้านชีวิตซึ่งก็คือการชี้แนะว่าจะนำเอาหลักความจริงนั้นไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรส่วนคำสุดท้ายก็คือคำว่าสร้างซึ่งสอดคล้องกับคำว่าเขตคำว่าสร้างในที่นี้หมายถึงการก่อสร้างคริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระคริสต์ซึ่งตามพระคัมภีร์1โครินธ์บทที่14ได้บอกกับเราว่าการก่อสร้างคริสตจักรกระทำได้โดยการเผยพระวจนะและการเผยพระวจนะนั้นกระทำในการประชุมในวันขององค์พระผู้เป็นเจ้าของคริสตจักรซึ่งเราเรียกว่าการประชุมเขต ทั้ง4ขั้นตอนซึ่งก็คือ เกิดเลี้ยงสอนสร้างหรือกิตติคุณบ้านหมู่เขตที่ต้องมีการเผยพระวจนะ เป็นสิ่งที่เราทุกคนล้วนต้องกระทำถ้าไม่ทำเราก็ไม่สามารถทำให้แผนการบริหารของพระเจ้าสำเร็จลุล่วงได้ ดังนั้นหลังจากที่เราได้เชื่อพระเจ้าได้รับการช่วยให้รอดจากพระองค์แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราควรต้องทำยังไม่ใช่การพยายามทำดีเพื่อถวายสง่าราศีแด่พระเจ้าแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ต้องทำก็คือเราต้องเดินตามหนทางที่พระเจ้าทรงกำหนดทุกคนต้องเกิดทุกคนต้องเลี้ยงทุกคนต้องมีส่วนในการสอนและทุกคนต้องมีส่วนในการก่อสร้าง จากนั้นเราก็มาถึงคำถามที่2การประชุมบ้านและการประชุมหมู่ต่างกันอย่างไร การประชุมบ้านหมายถึงการไปเลี้ยงดูผู้แรกเชื่อถึงบ้านของผู้แรกเชื่อ ดังนั้นจึงเป็นลักษณะของการพูดคุยกันแบบตัวต่อตัว หรือเราอาจจะมีเพื่อนร่วมประสานอีกคนหนึ่งช่วยกันเลี้ยงดูผู้แรกเชื่อหนึ่งคน การประชุมบ้านหรือการเลี้ยงดูเช่นนี้จึงอยู่ในลักษณะของ1ต่อ1หรือว่า2ต่อ1ซึ่งโดยปกติ ถ้ามาอยู่ในสถานการณ์โควิดอย่างนี้เราก็ควรจะไปให้ถึงบ้านของผู้แรกเชื่อคนนั้นแต่ว่าถ้าเราไม่สามารถที่จะไปถึงบ้านเขาได้อย่างน้อยก็สามารถติดต่อได้ทางโทรศัพท์หรือว่าทางไลน์อะไรอย่างนี้ก็ได้ ส่วนการประชุมหมู่นั้นมีไว้เพื่อการเสริมสร้างหลักความจริง นี่ไม่ใช่การประชุมแบบ1ต่อ1หรือ2ต่อ1ละ แต่ก็ไม่ใช่การย่อการประชุมขนาดใหญ่ลงมาให้เหลือ10คน การประชุมหมู่อาจจัดที่ไหนก็ได้แต่ที่ที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นบ้านของวิสุทธิชนคนใดคนหนึ่งที่ยินดีเปิดออกสัปดาห์ละครั้ง แล้วก็ให้วิสุทธิชน 2-3 ครอบครัว 3-4 ครอบครัวมาร่วมประชุมกัน มีการถามไถ่ ถึงความเป็นไปของกันและกันอธิษฐานเผื่อซึ่งกันและกันยิ่งกว่านั้นยังมีการสอนหลักความจริงช่วยกันถามช่วยกันตอบยิ่งกว่านั้นเนี่ยยังมีการชี้แนะว่าควรจะนำเอาหลักความจริงที่เราได้รับนั้นไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างไรบ้างนั่นก็คือการประชุมหมู่ เรามาถึงคำถามข้อสุดท้ายเรื่องใดเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้เราสามารถเดินในหนทางที่พระเจ้าทรงกำหนด ในเมื่อหนทางที่พระเจ้าทรงกำหนดเป็นหนทางที่เราทุกคนต้องเดินแล้วในข่าวสารยังเน้นว่ามันควรจะเป็นการดำเนินชีวิตของเราด้วยดังนั้นเราก็ต้องมีพื้นฐานถึงจะทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตเช่นนี้ได้และพื้นฐานที่ว่าก็คือการดำเนินชีวิตแห่งการฟื้นฟูทุกๆยามเช้า ในสุภาษิตบทที่4ข้อ18บอกว่าวิถีของผู้ชอบธรรมซึ่งก็คือผู้ที่มีส่วนในการทำให้แผนการบริหารของพระเจ้าสำเร็จหรือว่าผู้ที่เป็นมนุษย์พระเจ้าอย่างที่พระเจ้าต้องการนั้นวิถีของคนเช่นนี้เหมือนดังแสงอรุณไม่ใช่แสงอาทิตย์ที่ใกล้จะลับขอบฟ้าดังนั้นถ้าเราตื่นขึ้นแต่เช้าเพื่อมาพบกับพระคริสต์ผู้เป็นดวงตะวันยามรุ่งสางของเราเราก็จะมีการดำเนินชีวิตที่ยิ่งส่องแสงยิ่งแรงกล้าขึ้นเรื่อยๆจนถึงเที่ยงวัน ใครก็ตามที่รักพระเจ้าและต้องการจะทำให้แผนการบริหารของพระเจ้าสำเร็จจำเป็นที่จะต้องมอบถวายเวลาที่ดีที่สุดในแต่ละวันของเขาออกมาเพื่อพบกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ซึ่งตามพระคัมภีร์นั้นเวลาที่ดีที่สุดในแต่ละวันก็คือเวลาในยามเช้าของเรานี่แหละ เราต้องถวายเวลานั้นออกมาเพื่อจะพบกับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นอันดับแรกเราสามารถทำเช่นนั้นได้โดยการร้องออกพระนามของพระองค์โดยการอธิษฐานต่อพระองค์และโดยการอ่านอธิษฐาน ทั้งในลักษณะที่เป็นส่วนตัวและร่วมกับพี่น้องทั้งหลายด้วย ถ้าเรามีการดำเนินชีวิตแห่งการฟื้นฟูทุกๆยามเช้าอย่างนี้เราก็จะสามารถดำเนินชีวิตที่มีชัยชนะในทุกๆวัน มีเรี่ยวแรงที่จะเดินตามหนทางที่พระเจ้าทรงกำหนดในทุกๆสัปดาห์ และการดำเนินชีวิตเช่นนี้ก็คือการดำเนินชีวิตมนุษย์พระเจ้าที่สอดคล้องกับพระทัยของพระองค์